โอเคครับผมก็สวัสดีกันท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มาตะลุยหอคอยไร้ขีดจำกัดเหมือนเดิมนะครับสำหรับ ก็ก็สำหรับวันนี้ไง <laughs> คิดอะไรไม่ออกเหมือนกันนะ ก็มาต่อกันที่ด่านหนึ่งร้อยเจ็ดเลยนะครับ ก็จะมี buff ประมาณนี้นะ แล้วก็ธาตุแสงได้เปรียบนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเปลี่ยนดีกว่า เพราะว่าเรามีบาว น่าจะมีบาวเออมีมีบาวล็อกกับเซรี่นะ เออ นี่เรามีอยู่สองตัวนะครับ อืม ผมว่าต้องเอาไปเชิดหน่อยวะสองตัวเนี้ย อุตส่าห์แบบอัพเป็นเก้าดาวแล้ว เดี๋ยวจะแบบ ไม่ได้โชว์นะ เออ ไม่ได้โชว์ โอเค ก็เซตประมาณนี้แหละนะ ผมว่า โอเค ผมจะเอาไหวพริบไปทางซ้ายนะ ว่องไวเอาไว้กลาง แล้วก็แทงเอาไว้ขวาสุดนะครับ การจัดเลนของผม จัดทีมดิ อืม โอ้โห แค่การเรียกมันจิโร่ดูก็รู้แล้วว่าว่าแบบชนะแน่นอนอะเพราะว่า <laughs> เรียกมันจิโร่ดูดิ เฮ้ย โคนมันออกทุกทุกเลนเลยนะ เฮ้ยหรือมันออกร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ะ อ๋อ มันไม่ได้ออกร้อยเปอร์เซ็นต์นะหรือมันออกร้อยเปอร์เซ็นต์วะ เออ มันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่หว่า เออ ตาแรกเราแค่ดวงดีนะครับ เออ สาม สามเลน first อะตอนแรกอะแม่งมัน มันล่างโคนหมดเลย เออ หลังจากนั้นแม่งไม่มีเลยวะ <laughs> ไม่น่าอวยเลยแม่งไม่ออกเลย ด่านพวกนี้มันไม่ค่อยมีอะไรครับ ก็น่าเบื่อนะครับ อืม ก็ชิวๆอะ เล่นๆไปเดี๋ยวก็ผ่านครับ แต่ผมกลัวด่านไอ้นั่นมากเลยนะ ไอ้พวกแบบ ด่านเก้าอะ ไอ้ที่ข้างหลังเป็นเลขเก้าอะ ที่ว่าให้เราไปตีไปตีเขาเรียกว่าอะไรวะ ตีแหล่งเอเลี่ยนที่มันไก่เราโดนจับรวมอยู่ตรงเลนกลางอะ สู้ไม่ค่อยได้เลย แต่ผมก็ไม่รู้ว่า หนึ่งร้อยที่เราจะถึงเนี้ยหนึ่งร้อยเก้าเนี่ย <laughs> มันจะไหวหรือเปล่าสำหรับวันเนี้ย <laughs> แต่ขอให้ผ่านเถอะ อืม น่าจะไม่ยาก ได้ไปอีกสองดาว อืม หนึ่งร้อยแปดครับ ตีกง ตีกง รอบนี้ธาตุมืดได้เปรียบนะ เราก็มีบอสมืดก็ มาขมอขมอบอสมืด โอเค แล้วก็ เราก็ไปหาไอ้ตัวเดิมที่เราเคย เคยใส่ไว้ อยู่ไหนวะนะ ชื่อว่าอะไรวะกีตาร์ปะนี่ไง มูน มูนกีตาร์เจอละ โอเค ให้บอสแบกไป ธาตุมืดตัวเดียว ไม่น่ามีปัญหา อย่างน้อยเราก็มีมันจิโร่ตัวแบบถนัดด่านกงอยู่แล้วไง กระโดดข้ามกระโดดข้ามไปตีกงอะ พี วี พี ไม่เก่งแต่ผมว่าหอคอยเก่งมากเลยนะมันจิโร่อะ เพราะว่ามันสามารถกระโดดและดึงอะดึงศัตรูที่อยู่แบบเกี่ยวเท้าอะพูดง่ายเกี่ยวเท้าไปข้างหลังหมดเลยอะ มันก็ทำให้เราแบบ มีพื้นที่สเปซในการเล่นนะครับค่อนข้างสูง เป็นตัวที่ผมค่อนข้างชอบมากเลยนะมันจิโร่ตัวเนี้ย แต่พอมาคิดว่าในอนาคตผมจะต้องเปลี่ยนมันออกนี่ผมก็โอ้โหเสียดายเหมือนกัน ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะเอาเกียร์เพชรที่ผมเก็บมาไปใช้ไปซื้อไปสุ่ม ไปสุ่มเกียร์อืมไปสุ่มเกียร์ช่วง คริสต์มาสนะครับแล้วก็จะหาเกียร์พวกนี้ไปใส่ตัวแบบลูกเมียน้อยให้หมดเลย เราได้เป้าหมายแล้ว อันนี้ก็ด่านธาตุแสงเสียเปรียบนะเราก็ไม่มีธาตุแสงนะครับ อืมเราไม่มีธาตุแสง เราก็จะใช้ <coughs> ทีมนี้นี่แหละ สเลติดคอ ขออภัย ไม่รู้ว่าด่านข้างหน้ามันจะยากขนาดไหนนะครับแต่เราก็ต้องเอาด่านปัจจุบันให้ผ่านก่อน <laughs> ไม่งั้นเราก็จะไปไม่ถึงด่านด่านข้างหลัง <laughs> ด่านบนๆหอคอยบนๆ ตอนนี้เรากำลังจะแบบเป็นพญาแล้วพญาตอนนี้เริ่มเริ่มตั้งลำแล้วกำลังจะชูโรงแล้ว นี่แต่ผมไม่ชอบเวลาแบบ มันให้ monster เราอะเอ้ยทีม ของเราฝั่งเราเรียก ranger ดิข้างนู้นเรียก monster มันรอให้ ranger เราเดินเข้าหายไปในกลีบเมฆก่อนอะเออ แล้วพอเราเดินหายไปในกลีบเมฆแล้วมันค่อยเรียกลูกน้องมามันเหมือนมันหลอกเราอะเออแบบ เฮ้ยเกิดเร็วหน่อยก็ได้น้องข้างนู้นนะ monster อะเออมาชนกันหน่อยผมไม่อยากตั้งลำใหม่ดิโอ้โห แต่ตียับขนาดนี้ไม่น่าจะมีปัญหานะด่านร้อยเก้าอะ โอ้โหโคตรง่ายเลยอะ หนึ่งร้อยเก้า เออวันนี้ก็เบเบเลยเนาะเราไม่ไม่ติดอะไรเลยเนาะเออง่าย อืมเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปตีบอสนะครับหนึ่งหนึ่งร้อยสิบอืม โอเคได้โล่มาก็ประมาณนี้นะครับสำหรับไต่หอคอยหนึ่งร้อยเจ็ดถึงหนึ่งร้อยเก้า จริงๆผมคิดว่าหนึ่งร้อยเก้ามันได้ยากกว่านี้หน่อยไงแต่มันก็ไม่ได้ยากนะครับอืมมันก็แบบตีแป๊บเดียวก็แตกแล้วอะ แต่ผมว่ายิ่งเราไต่สูงอะ monster อะไรค่าสถานะอะไรมันก็ต้องจะเพิ่มสูงแน่นอนเลย เราก็เลยต้องแบบมาดูทีมเราแบบให้มันแน่นๆขึ้นนะเออความสามารถกงเกียร์เกียร์ผมว่าจำเป็นนะครับ ก็จัดเซตไว้รอเลยแล้วกัน เพราะว่าข้างนู้นมันเป็นเขาเรียกอะไรวะธาตุธาตุไม้มั้งที่ผมดูมาอืมแล้วก็จะเอาเซตนี้ไปลองตีเลยนะครับพรุ่งนี้ก็ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ